สวัสดีครับ FC ครับ ครับ วันนี้ตาก็จะมาบอกข่าวให้ FC ได้รู้ล่วงหน้านะครับ ครับ ต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้ ตาก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ตาก็อาจจะไปย้ายไปอยู่ที่จำปาดงนะครับ ตาก็อาจจะย้ายไปอยู่ที่จำปาดงนะครับ มันทำไมถึงย้ายนะครับ ทำไมถึงไปนะครับ ก็มันความหวังที่เราวาดไว้ ที่เราตั้งไว้นะครับ มันไม่สมหวังนะครับ มันไม่สมหวังนะครับ มันเลยตาเลยทำใจลำบากนะครับ คือตาก็ ครั้งแรกๆ ตาก็ว่าจะเข้าไปบ้านนะครับ ว่าจะเข้าไปอยู่บ้านนะครับ เข้าไปอยู่บ้าน แล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำกับยาย ไปถ่ายคลิปอะไรกับยาย ไปอยู่บ้านกับยาย ทีนี้มันเลยมาผิดหวังตรงนั้นนะครับ ผิดหวังตรงนั้นนะครับ เพราะต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันนะครับ ก็เลยตาก็เลยจำเป็นนะครับ จำเป็นตาก็ต้องไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ แต่ตาก็บอกข่าว แต่ตายังไม่ได้ไปวันนี้นะครับ ยังไม่ได้ไปวันนี้ แต่ก็คงไม่เกินเดือนกันยานะครับ คงไม่เกินเดือนกันยานะครับ ตาก็จะขนย้ายของไป แล้วก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้ก็ตาก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะ มันก็ลำบากหลายอย่างนะครับ ลำบากหลายอย่างเนาะ ก็ตาก็เลยมาทำคลิปนะครับ มาทำคลิปให้ FC ได้รู้ก่อนนะครับ ว่าทำไมตาถึงไปนะครับ ทั้งๆ ที่ตาก็ไม่อยากไปนะครับ ไม่อยากจะไป เพราะบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ตรงนี้นะครับ บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เรา คาดไม่ถึงนะครับคาดคิดไม่ถึงนะครับ คือตาก็ตั้งใจมาตั้งนานนะครับตั้งนานแล้วนะครับ ว่าหลังจากเบิกความเสร็จหรือไม่ได้เบิกก็ตามหลังจากขึ้นศาลเสร็จตาก็จะ ทำคลิปคลิปหนึ่งว่าตาจะอยู่ไหนตาจะไปไหนนะครับ ทีนี้ตาก็ตัดสินใจว่าจะเข้ามาอยู่บ้านกับยายนะครับ แต่ต้องมาดูแลบ้านหลังนี้ แล้วก็ไปไปมาๆระหว่างบ้านยายกับบ้านป้าแตนหลังนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยมาคุยกันนะในคืนวันนั้นนะครับในคืนวันนั้น มันเลยลงตัวกันไม่ได้นะครับ ลงตัวกันไม่ได้นะครับก็เลย ตาก็เลย คิดใหม่นะครับ คิดใหม่นะครับ ยังไงก็ ในเมื่อมันความหวังเรามันพังนะครับมันพัง ตาก็ต้องจำเป็นต้องไปอยู่บ้าน จำปาดงก่อนนะครับ ไปอยู่ที่บ้านนอกดาวที่ป้าซื้อให้นั่นแหละ ไม่ได้ไปอยู่ไหนถึงแม้ไฟฟ้ายังไม่มีนะครับ ไฟฟ้ายังไม่มีตาก็จะพยายามอดทนเอานะครับ ก็อาศัยไฟพลังแสงอาทิตย์ ที่ FC ได้ให้ตามาเนาะตาก็จะเตรียม ของไฟสายหรืออะไรไปก่อนนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับไปก่อนนะครับ ไปก่อน ก็ ไปอยู่กับเพื่อนเขา ไปอยู่กับเพื่อน YouTube แล้วเนาะ ก็มีเพื่อน YouTube เป็นคุยด้วยนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็อยู่คนเดียวเนาะ ตาก็ กลัวตาจะเป็นโรคซึมเศร้า ตาก็เลย ตัดสินใจ คิดนะครับเมื่อเช้าเมื่อคืนก็คิดแล้วก็ เอ้า เราก็ไปอยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ ไปอยู่ตรงนั้นก่อน ก็เลยมาทำคลิปแจ้งข่าวให้ FC นะครับ คือ FC ก็ อยากให้ตาเข้าไปอยู่กับยายนะครับอยากให้ตาไปอยู่กับยาย ไปนั้นไปคืนนี้กับยาย ตาก็ ทำตามคำสัญญาเนาะตาก็ จะเข้าไปอยู่กับยายแต่พอเรามาคุยกันแล้วนะครับ พอเรามาคุยกันแล้วเรายังลงตัวกันไม่ได้ยังไม่เข้าใจกันนะครับ ก็ตาก็ไปก่อนไปซะก่อนนะครับ ก็เลยมาทำคลิปแจ้งข่าวให้ FC ได้รู้นะครับได้รู้นะครับ ตาชาญไปไหนตาชาญจะไปไหนเนาะ ตาก็ไปไม่ไกลนะครับตาก็จะไปอยู่นี่แหละ ไปอยู่บ้านจำปาดงไปอยู่โคกน้องนา กับเพื่อนเพื่อนเขา กับเพื่อนเพื่อนเขาเนาะ แต่ว่า ถึงอย่างไรก็ตาม แต่ก็ยังคิดถึงบ้าน อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้เราจะไปอยู่บ้านคนอื่น ก็ไม่เท่าบ้านเรานะครับ ก็ไม่เท่าบ้านเรา เราก็คิดถึงบ้านเรา คิดถึงเรือนเรา คิดถึงครอบครัวของเราเหมือนเดิมนะครับ ครอบครัวของเราไม่อาจจะลืมได้นะครับ ไม่อาจจะลืมได้จริงๆนะครับ แต่ว่าทำไมถึงไปนะครับ ก็ไปด้วยเหตุจำเป็นนะครับ ด้วยเหตุจำเป็นเนาะ ในเมื่อเข้าบ้านไม่ได้นะครับ เข้าบ้านไม่ได้ก็ มันก็จำเป็นต้องไปก่อนนะครับ แต่ก่อนทำไมตาอยู่ได้อยู่อย่างมีความสุขหัวเราะโอ้โห รื่นเริง มีความสุขนะครับ คือช่วงนั้นนะครับ ตาเข้าไปบ้านหายาย เกือบทุกวันนะครับ เกือบทุกวัน บางวันก็ไปนา บางวันก็ไปไร่ไปนา บางวันก็ไปกินข้าวกับยาย กับลูกนะครับ แต่ก็ตาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตาก็ไม่ถ่ายคลิป ตาก็ว่าอดใจก่อนว่าหลังขึ้นศาลแล้วค่อยถ่าย ตาก็ว่าอย่างนี้ว่ากับลูกนะครับ ว่ากับลูก พอหลังขึ้นศาลแล้ว ตามาทำคลิป ตามาทำคลิปก็ ทำให้ยายไม่พอใจ ในการที่ตาทำคลิปลงไปในคำพูดของตาบางคำนะครับ บางคำ เราก็เลยทะเลาะกันนะครับ เราก็เลยทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ตาก็เอ้า ตาก็ปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ มันถึงตกระหว่างอะไร ตกโชคชะตาอะไร ดวงตกดวงต่ำหรือตก อะไรก็ยังไม่รู้นะครับ คือทุกวันนี้ก็ต่างฝ่ายต่างอยู่ใครอยู่มัน ยายก็อยู่บ้าน ตาก็อยู่บ้านป้าแตน พอตาอยู่บ้านป้าแตน ตาต้องวิ่งไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ปกติก็ตาก็จะกินข้าวเหนียวเนาะ กินข้าวเหนียว ตาก็ทนลำบากไปนะครับ ตาก็ไม่ได้นึ่งข้าวนะครับ เพราะว่านึ่งก็กินไม่หมดกินคนเดียวนะครับ กินคนเดียว บางครั้งตาก็ไปเตางอยไปกินเตางอยนะครับ ตาก็เลยอ่ะไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า กินข้าวกินน้ำกับเพื่อนเนาะ กินข้าวกินน้ำกับเพื่อน ไปอยู่น้องก็ลูกนะครับ แต่ใจจริงๆแล้ว ลึกๆแหละไม่อยากไปครับ ไม่อยากไปอยากอยู่บ้านตัวเอง ถ้าหากครอบครัวตา เข้าใจตา รู้สึกพูดอะไรดีๆ กับตาเนาะ ตากับยายคุยกันดีพูดกันดี ให้แต่ความรักความคิดถึงความเมตตาซึ่งกันและกัน ไม่ได้พูดกระเนะกระเนให้กัน มันก็จะดีนะครับ มันก็จะดี ตาก็จะอยู่ได้นะครับ ตาก็จะอยู่ได้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ